จานใหญ่มากอ่ะ อิ่มอ่ะ อิ่มแน่นอน สำหรับคอกาแฟชอบแน่นอน สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันที่โรงแรม Shama Yen-Akat Bangkok กันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ Brunch Paradiso เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันว่าอาหารเช้าของที่นี่มีอะไรบ้าง เพียง 3 ใบแดงเท่านั้น สั่งอาหารได้ถึง 2 จานและ 1 เครื่องดื่ม และสำหรับแขกที่พักอยู่ที่โรงแรม Shama Yen-Akat ลดถึง 10% เลย มีเมนูอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เมนูอาหารเช้าของเราเนี่ยที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เป็น à la carte เมนูนะคะหนึ่งท่านจะเลือกได้2จานนะคะ แล้วก็จะเป็นกาแฟหรือชาหนึ่งแก้วแล้วก็เป็นน้ำผลไม้หนึ่งแก้วนะคะ
ลักษณะของเมนูนี้เป็นยังไงคะ
มีอาหารไทยค่ะ เช่นข้าวผัดข้าวต้มแล้วก็เป็นผัดไทยแล้วก็ผัดซีอิ๊วค่ะ
ส่วนอาหาร western อะไรอย่างนี้มีให้เลือกไหมคะ
จะเป็น egg Benedict ค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากเป็นแบบไข่ดาวไส้กรอกอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ตามที่อยากเลือกได้เลย แล้วก็เป็นแพนเค้กแล้วก็โยเกิร์ตสำหรับลูกค้าที่รักสุขภาพนะคะ
ว้าว ถือว่าวาไรตี้กันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ และนี่นะคะ คือตัวอย่างเมนูที่ออมสั่งมาทานในเช้านี้นะคะ จะ มีทั้งอาหารไทยและก็สไตล์ western นะคะ และเครื่องดื่มค่ะ รสชาติซอสผักไทยดีแบบ
น้ำกลมกล่อมกำลัง
ได้มากๆ ส่วนเส้นนี้เหนียวนุ่มหนึบมากเลยค่ะ เขาให้แบบจานใหญ่มากอ่ะ อิ่มอ่ะ อิ่มแน่นอนสองจานคือพอเลยนะคะ สดใหม่อร่อย เป็นจาน western กันบ้างนะ มันจะมีไส้กรอกสองอย่างนะคะ แล้วก็เป็นตัว scrambled egg นะคะ ตัวไส้กรอกคือแน่นมากๆ อร่อย ส่วนไข่เนี่ยทำมาแบบ กำลังดีเลยนะ นุ่ม ตามด้วยกาแฟค่ะ boost พลังงาน กาแฟแบบกำลังดีเลย ก็ที่ Brunch Paradiso เนาะ signature ของเขาคือตัวกาแฟที่เป็นเมล็ดกาแฟสดสำหรับคอกาแฟชอบแน่นอน มาพักที่โรงแรม Shama Yen-Akat Bangkok อย่าลืมมาทานอาหารเช้ากันที่ Brunch Paradiso นะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้าค่ะ